เป็นยังไงบ้างล่ะคะคุณผู้ชมสำหรับคลิปที่เพิ่งได้รับชมไปนะคะ ก็เป็นภาพบรรยากาศในสนามแข่งขันรถ ตื่นเต้นเร้าใจไหมล่ะคะ แล้วสำหรับใครที่ชอบความเร็วเนี่ยไม่ควรพลาดวันนี้เลยนะคะ เพราะว่าวันนี้แขกรับเชิญของเรานะคะ ก็ได้ลงแข่งใน European Formula ทรี Open ในฐานะตัวแทนประเทศไทย แล้วเขาทำคะแนนได้ดีมากๆเลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยเลย วันนี้เนี่ย What's up Spring นะคะก็ต้องขอต้อนรับน้องแซนดี้เคราแก้วสตูวิกด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วก็คุณศาสินีเอาเจริญพักหรือว่าคุณเอนะคะ ผู้จัดการส่วนตัวค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแซนดี้
สวัสดี
แซนดี้พี่เอ
สวัสดีค่ะพี่
ครับ
สวัสดีค่ะ
เอ๋
สวัสดีครับ
ค่ะ
โอ้โห
โอ้โห มาเต็มยศเล่
ก่อน ใช
ยอ่ะฮะ
ครับผม
เป็นนักแข่งซึ่งเท่มากและอายุน้อยมาก
เท่มากเลยใช่
ก่อนอื่นต้องขอถามแซนดี้ก่อนเลยว่าเริ่มชอบขับรถหรือว่าเริ่มขับรถครั้งแรกเนี่ยอายุเท่าไหร่
ครั้งแรกผมก็เริ่มกับรถโกคาร์ทนะครับตอนอายุสี่ขวบนะครับ
ค่ะ ค่ะ สี่ขวบ
สี่ขวบเท่านั้นเองเหรอ
ค่ะ
ใช่ครับ
อ่าฮะ
ก็ติดใจเลยนะครับเอ่อครั้งแรกที่
ค่ะ
ค่ะ
ที่ผมแบบลอง test โกคาร์ทผมแบบมีความรักเยอะมากนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ ตอนนั้นรถโกคาร์ทเนี่ยใครเป็นคนซื้อให้คะ
เอ่อตอนนั้นแค่ไปเล่นเล่นนะครับที่พัทยานะครับใช่ไปเล่นกับคุณพ่อนะครับ
ไปเล่นๆก่อน อ๋อ เล่นกับคุณพ่อค่ะนั่นคือ
อืม
แล้วหลังจากนั้นใช่
จุดเริ่มต้นของการที่แบบว่าได้ลองขับรถโกคาร์ทก่อน
ครับ
แล้วหลังจากนั้นล่ะคะ
ใช่ หลังจากนั้นเอ่อคุณพ่อก็ซื้อรถโกคาร์ทมานะครับเพราะว่า
ค่ะ
ผมชอบมากเลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เขาเราจะกลับไปทุกอาทิตย์เลยไปเล่นโกคาร์ทเอ่อคุณพ่อก็ตัดสินใจว่าโอเคตอนนี้ซื้อรถโกคาร์ทดีกว่านะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เอ่อเราก็เริ่มแบบนี้นะครับตอนอายุหกขวบก็เริ่มแข่งแล้วนะครับ
หกขวบเริ่มแข่งสนามแรก
ค่ะ เริ่มแข่ง สนามแรก
ครับ
อันนั้นคือสนามอะไรอืม
ที่ไหนคะสนามที่ไหน
เอ่อสนามที่พัทยานะครับ
พัทยา
อืมพัทยา
ใช่แล้วก็ได้ได้ที่สามครับ
ได้โอ้โหแข่งครั้งแรกได้รางวัลเลย
แล้วทราบมาว่าเป็น junior แบบเด็กสุดด้วยใช่ไหมคะพี่เอ๋ตอนนั้น
ใช่ค่ะคือมันสมัยนั้นนะคะยังไม่มีการจำกัด
อืม อายุ
วัยยังไม่มีการจำกัดอายุ ทีนี้เนี่ยน้องก็จะแข่งกับรุ่นแบบยี่สิบ สามสิบ อย่างนี้เลย
โอ้โหแล้วหกขวบแซนดี้หกขวบเท่านั้น
ค่ะ หกขวบค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ได้ได้ที่สาม
ค่ะ
ได้ที่สามได้ที่สามสนามแรกเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าแซนดี้เนี่ยเขาเป็นลูกครึ่งนอร์เวย์
อืม
ใช่ แล้วก็อ่ะพอหลังจากนั้นสนอ่าสนามแรกได้ที่สามแล้วก็
ค่ะ
ครับ
ยังไงต่อคะ
แล้วก็ผมก็แข่งโกคาร์ท
อือฮึ
อยู่นะครับเอ่อถึงอายุ สิบสอง ปีนะครับ
ค่ะ
เอ่อได้แชมป์เอเชียนะครับในโกคาร์ท
อืม ค่ะ
อืมตอนอายุสิบสองได้แชมป์เอเชีย
อืม ก็ เป็น step step ไปเรื่อยๆ
เป็น step ไปเรื่อยๆอือฮึ
เข้าเวทีที่ใหญ่มากขึ้น
ก็ ใช่ครับหลังจากได้
ค่ะอือฮึ
ค่ะ
แชมป์เอเชียเราก็ตัดสินใจว่าโอเคตอนนี้โกคาร์ทพอแล้ว
อืม
ค่ะ
อยากขึ้น step สูงกว่านะครับ
คือ
ก็ฟอร์มูล่าครับ
ว้าว
โอ้
หลังจากสิบสองนี่คิดแล้วนะว่าความฝัน
โอ้โห คิดแล้วนะ
step ต่อไปเป็นอะไร
ค่ะ อ่าฮะ
ใช่ครับ
ค่ะแล้วไง
ค่ะ
เพราะว่าต้องแบบต้องเริ่มเด็กๆนะครับเริ่มแข่งในรถโกโกคาร์ทก่อนแล้วก็ขึ้นไปรถฟอร์มูล่านะครับ
ค่ะ ค่ะ รถฟอร์มูล่าก็เป็นเครื่องที่ใหญ่กว่าเดิม
อืม
แล้วก็มันไม่ใช่โกคาร์ทแล้วอะแบบ
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อือฮึค่ะแล้วแล้วก็คือ
อืม
step นะก็คือเราแข่งที่ไหนคะประเทศไหน
ตอนนั้นผมซ้อมในรถฟอร์มูล่าที่มีมาเลเซียที่จีนอะไรแบบ
ค่ะ
อืม
นี้นะครับตอนนั้นยังอยู่โซนเอเชียอยู่นะครับ
อืม ค่ะ ยังแข่งอยู่ในโซน
อืม
ค่ะ
เอเชียอ่าฮะ
ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วหลังจากนั้น
แล้ว หลังจากนั้นล่ะคะ
หลังจากนั้นก็เป็นปี สองพันสิบ แล้วนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เอ่อผมลงในรุ่น Asian Formula Renault ครับ
อ่าฮะ
อืม
เอ่ออันนี้เป็นเขาแข่งในประเทศจีนนะครับ
ค่ะ
เอ่อแล้วก็ผมได้แชมป์ในปีแรกนะครับเป็น
อื
ค่ะ
ม
คนไทยคนแรกและก็คนที่อายุน้อยที่สุด
น้อยที่สุด
น้อยที่สุดที่ได้แชมป์ก็คือไปแข่งที่ประเทศจีน
ที่ได้แชมป์ครับ
ค่ะ
อ่าฮะคือเป็นแบบ
ครับผม
open อะเนาะแล้วก็เราก็เป็นคนไทยคนแรกที่ได้
อืม ครับ
ได้แชมป์เลย
ได้แชมป์
อืม
อือฮึ
ค่ะ
สุดยอด
ครับ
ค่ะ
จริงๆต้องขอบอกว่าตอนนี้น้องแซนดี้อายุแค่สิบเก้าเท่านั้นนะ
สิบเก้าเอง
อืม
ยังเด็ก
ครับ
อือฮะ
อยู่เลยอ่ะแล้วพอปีสองพันสิบเอ็ดไปสนามที่ใหญ่มากกว่าเดิม
ค่ะ อ่า
ใช่ครับ
อืม
ก็หลังจากได้แชมป์เอเชียนะครับเราขยับไปยุโรปนะครับเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าความฝันของผมเป็นแข่งในรายการ Formula One นะครับแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็ถ้าอยากเข้า Formula One ก็ต้องมีผลงานดีที่ยุโรปนะครับเราก็ตัดสินใจว่าโอเคย้ายไปยุโรปไปแข่งที่นู่นนะครับปีสองพันสิบเอ็ด
ค่ะ อืม
และก็ สองพันสิบสอง ผมแข่งในรุ่น Formula Renault Euro Cup และก็ Northern European Cup
อืม
อือฮึ
เอ่อผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ในสองปีแรกที่ยุโรปมันก็ยากมาก
พี่เอ๋ขำเลย
พี่พี่เอ๋คะตอนที่น้องผลงานไม่ค่อย
ใช่
ค่ะ
ดีเพราะว่าน้องย้ายจากเอเชีย
อืม ไป
ใช่
จากเมืองไทยอะ
ยุโรป
ค่ะ
ว่าอย่างนั้นน่ะไปอยู่ที่ยุโรปตอนนั้นย้ายไปอยู่ที่ประเทศอะไรนะคะ
ใช่ คือตอนนั้นเนี่ยยังเป็นลักษณะว่าเอ่อในส่วนของตัวเราเองเนี่ยเด็กไทยอะนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ขยับขึ้นไปอยู่ยุโรปเนี่ยปรับตัวเยอะนะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
คะในเรื่องของภูมิอากาศเอ่ออากาศที่หนาวเย็นแล้วก็เรื่องของเครื่อง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
รถก็ใหญ่ขึ้น
ค่ะ
อืม
เครื่องเครื่องยนต์เราก็ต้องเรียนรู้ใหม่
ค่ะ
แล้วก็รวมไปถึงของสนามด้วยค่ะ
สนาม
ซึ่งคู่แข่งของเราเนี่ยปรากฏว่าเขาเป็นเด็กในยุโรปซึ่งเขาได้เปรียบ
อ๋อ
แต่ว่าเราไม่เคยสัมผัสสนามแล้วเราก็ไปเรียนรู้ครั้งแรก เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าลำบากพอสมควรเลย
ค่ะ
แล้วช่วงแรกๆช่วงนั้นนะคะปีปีแรกๆที่เราไปที่ยุโรปเนี่ยเป็นแบบลักษณะว่าบินไปไปแข่งแล้วก็
อืม
อืม
บินกลับปัญหาเยอะมากด้วยในส่วนของ
อ๋อ
jet lag
เจ็ตแลกเนาะ
เป็นแหละอ๋อพอเรา
กว่าจะไป
อากาศ
ไปถึงแล้วเราก็แข่งเลย
ถึง โอ้มึนแล้วก็แบบซ้อมเสร็จหนึ่งวันแล้วก็แข่งอย่างเงี้ยค่ะค่อนข้างเสียเปรียบ
แข่ง โอ้โหมัน ค่อนข้าง
ก็ปัญหาเรื่องสนามก็เป็นสิ่งที่
ค่ะ
อืม
สำคัญเนอะอย่างนี้เราได้มีการแบบอย่างเวลาเราแข่งแต่ละครั้งเนี่ยเขาจะให้เรา test สนามก่อนไหมคะ
มีค่ะจะมี Official Test หนึ่งวัน อย่างสมมุติว่าเราแข่งวันเสาร์หนึ่ง
อืม
race วันอาทิตย์หนึ่ง race ก็จะมีการซ้อมอ่าวันศุกร์อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อปกติเวลาแข่งจะเป็น
ค่ะได้ได้ซ้อม
double race
ใช่ค่ะจะเป็น
อืม double
ครับ
Double Race ค่ะ
ค่ะ
อืม
และช่วงปี สองพันสิบเอ็ด กับ สิบสองอ่าเมื่อกี้ที่แซนดี้บอกบอกก็คือว่าเหมือนผลงานไม่ค่อยดีเหรอคะ
อืมใช่ครับ
ค่ะมันเป็นยังไงอะคะ
เอ่อตอนนั้นก็ยัง
มันเป็นยังไง
ยังปรับตัวอยู่นะครับเอ่อมันก็ยากนิดหน่อยเพราะว่าไม่รู้จักสนามไม่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
รู้จักทุกอย่างนะครับต้องเรียนรู้ใหม่หมดเลยอะครับ
ค่ะ อืม
เอ่อแต่ว่าในปี สองพันสิบสาม แล้วก็ชินแล้วทุกสนาม
ค่ะ
อืม
รู้จักทุกอย่างแล้วนะครับก็
ทุกอย่าง everything
ได้ผลงานแล้วนะ
ได้ผลงานดีขึ้นอ่ะฮะ
อืม ครับผม
ความยากของการเป็นนักแข่งรถอยู่ตรงไหนคะจากการที่เราโหแข่งมาตั้งหลายสนามแล้วเนี่ยไหนท้าทายที่สุด
ก็ส่วนใหญ่มันอยู่ที่ประสบการณ์นะครับ
อืม
เอ่อถ้ามีประสบการณ์เยอะก็จะแบบรู้เรื่องรถจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
จะมีประสบการณ์กับเซตรถยังไง
อืม
เอ่อนี่ก็ช่วยเยอะตอนแข่งนะครับ
อืม
ค่ะ
อืม
อือฮึ
นี่เราก็ต้องมีการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเยอะใช่ไหม
อือฮึต้องเนาะนักแข่งอ่ะเหมือนต้องมีสมาธิต้องมี
อืมครับ
ใช่
ต้องใช้ทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจอ่ะประสบการณ์อะไรหลายๆอย่างแล้วอย่างตอนปี
ครับ
สองพันสิบสี่อะคะผลงานที่ผ่านมามีอะไรบ้างคะของปีสิบสี่
อือหือ
สองพันสิบสี่อะ
ก็ปีนี้นะครับแข่งมาแล้วห้าสนาม
อือฮึ
ห้าสนาม
ห้าสนาม
ครับผมและก็ห้าสนามจะมี Double Race ก็สิบ
ค่ะ
สนามแล้วนะครับสิบ
สิบสน
race
อืม
ค่ะ
เอ่อผมก็ได้ชนะหก race มา
โอ้ my god
ครับ
<laughs> เก่งจริง
<laughs> เก่งจริงๆ
อืม
คือเกินครึ่งอ่ะพี่พี่ลูกหมีถือว่า
ๆค่ะ
ครับ
โอเคมากอ่ะค่ะ
แล้ว
คะแนนตอนนี้ก็คะแนนนำอยู่ค่ะ
เออคะแนน
นะคะ
ค่ะ
ก็ตอนนี้ได้หนึ่งร้อยแปดสิบแปดคะแนนนำ
ค่ะ
อืม
ห่างที่สองอยู่ยี่สิบคะแนน
ค่ะอืม
อื
ขึ้นนำ
ม
ขึ้นนำอยู่คือเหมือนเหมือนกับเราต้อง
ค่ะ
qualify แล้วเราต้องเก็บคะแนนไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะค่ะเก็บทั้งหมดก็สิบหกเรส
ค่ะ อืม ค่ะอืม
แล้วความฝัน step ต่อไปอะคะหลังจากที่เป็น F ทรี European แล้ว
ก็ตอนนี้เรากำลัง plan ไว้อยู่สำหรับปีหน้านะครับเอ่อหวังว่าจะได้ขึ้นรุ่น
ค่ะ
จี พี ทู นะครับ
จี พี ท
อันูนี้ก็เป็นอีก
โอ
step ห้นึ่งนะ
ยอีก step ที่ up ขึ้นไปแล้วก็
ครับ
อืม
แบบดีขึ้นกว่าเดิมอ่ะฮะ
ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
ก็
อืม
นั่นคือความตั้งใจใช่ไหมคะอ่าฮะ
น่าจะ ใช่ครับอันนี้เป็นความฝันของผมอืม
อย่าง ความฝันไอ้รุ่นที่ที่ผ่านมาเมื่อปีปีนี้ที่แข่ง F ทรี เนี่ย ความเร็วในการเหยียบ top speed ของเราเนี่ยเท่าไหร่อะ
Top Speed ของ F ทรี รถนี้นะครับเป็นประมาณสองร้อยห้าสิบ
อืม อืม
ค่ะ
อืม
อืม
นั่งไหมคะพี่หมี
ฮะ <laughs> ขอดูขอเชียร์อยู่ดีกว่าเดี๋ยวพี่ขอไอ
<laughs>
จี แล้วพี่ก็เป็นคนเชียร์แล้วก็ตามแบบแซนดี้ดีกว่านั่งคงแบบตื่นเต้นมากเอ่ออย่างเครื่อง
อืม ค่ะ กระชากเลย
เอฟ ที เนี่ยค่ะเขาเรียกอะไรมันความแรงม้ามันจะแรงมากเลยใช่ไหมคะ
อืม
แรงม้าไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่นะครับ
อืม
ค่ะ
แค่สองร้อยสามสิบประมาณนั้นนะครับแต่
อืม
อ๋อ
ว่ารถมันจะเบามากนะครับรถเอ่อไม่มากกว่าหกร้อยกิโลนะครับ
ค่ะ
อืม
กิโลกรัมมันก็แปลว่าสองร้อยสามสิบแรงม้านี้จะทำงานดีมากนะครับว่าไม่มีน้ำหนักเลย
ก็ลด อืม
และที่แซนดี้ใช้แข่ง เอฟ โฟร์ เอ F เอฟ ทรี เนี่ยค่ะ
ครับ
เขาเรียกว่ากี่ซีซีอะคะ
เครื่องเป็น สองพันซีซี
สองสองลิตร
สองพันซีซี
ครับสองลิตร
สองลิตรแล้วถ้า
สองลิตร
ใช่ครับ
F วัน นะคะ
F1 ปีนี้เขาเปลี่ยนเครื่องนะครับเป็น
ค่ะ
หนึ่งจุดหกหก ลิตร
อ่าฮะ
เอ่อเครื่องเล็กกว่าแต่ว่าเขามีแบบ Hybrid Power Unit นี่เป็น
อืม
มันสร้างแรงม้าเยอะมากนะครับ
อยากขับไหม <laughs> อยากขับไหม
ก็อยากครับแน่นอน
ขับในสนามอย่างนี้แล้วขับชีวิตจริงขับเท่าไหร่
ค่ะ
อ๋อชีวิตจริง
<laughs> กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ไม่ได้
<laughs> ชีวิตจริงขับเบามาก
ไม่ได้
แปดสิบแปดสิบ
เรา
ค่ะเอาพูดถึงรางวัลดีกว่าค่ะ
อืม ค่ะ
ครับ
คือแบบเอ่อ
ไอ้ถ้วยมาเยอะมาก
ถ้วยนี้เป็นยังไงบ้างแซนดี้เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
อืม ครับผมเอ่อ
ที่มาที่
ค่ะ
ตัวใหญ่สองตัวนี้มาจากสนามล่าสุดที่เห็นในภาพนี้นะครับที่ Silverstone ได้ครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ อันนี้ขอถือนะคะ อู้
เอ่อ
หนักไหม
นี่แบบรางวัล
ต้องมีเปิดแชมเปญ
<laughs> ค่ะเปิด
อ๋อได้
ใช่
แชมเปญ
จากที่ Silverstone ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็ตัวข้างหน้านี้เป็นที่สนามเฮเรสนะครับที่ผมก็ได้
ค่ะ
double win ด้วยครับ
อ๋อได้
อืม
double win
อย่างนี้นี่ผ่านสนามมาเยอะมากเลยเนี่ย สนามไหนประทับใจมากที่สุด
ค่ะ
ผมคิดว่าน่าจะเป็นปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ
ในสนามมอนซาเอ่อ race ที่สอง
ค่ะ
ที่ผมได้ชนะแต่ว่าตอนนั้นมัน
นี่
ยากมากเลยนะครับ
อุ้ยตอนนี้แซนดี้ได้รับรางวัลนี่ลูกหมีขอเสียงเพลงชาติไทยหน่อยได้ไหมคะ อ่าอุ้ยฟังดูตื่นเต้นมาก
<laughs> เป็นความภาคภูมิใจเนาะ นี่ สุดยอดจริงๆ
โอ้โห
ความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงอะคะแซนดี้ตอนที่เรารับรางวัลแล้วเปิดเพลง
ครับ ดีใจมาก
ดีใจมากเลยเนาะ
ชาติไทยอยู่
ใช่ครับประทับใจมาก
พี่ลูกหมีขนลุกเลย
ขนลุก
ด้วย
ใช่
ใช่
แล้วของพี่พี่เอ๋เนาะเป็นผู้จัดการส่วนตัวเป็นมีเออเขาเรียกอะไร
อืม ค่ะ
support อะไรน้องบ้างคะ
ก็ดูแลน้องมาตั้งแต่ตอนปี สองพันสิบอะนะคะก็ช่วยเอ่อโปรโมทน้องให้กับสื่อนะ
ค่ะ
อืมค่ะ
คะก็พยายามทำให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ดูแลหลายๆเรื่องในการติดต่อประสานงานทุกเรื่องอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็นี่ก็เพิ่งกลับมาจากที่
ค่ะ
จากอังกฤษ
ประเทศอังกฤษได้อาทิตย์เดียว
อังกฤษ
ครับผม
เองใช่ไหมคะ
อืมก็ไม่ค่อยอยู่เมืองไทย
ก็ไม่ค่อยปกติแซนดี้กับก็คือจะอยู่ต่างต่างประเทศตลอดตอนนี้
ก็ถั่ว
base อยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้ base อยู่ที่อิตาลีนะครับ
อืม
อืม
อืมเพราะว่าทีม
อิตาลี
อาร์ พี Motorsport ของผมเป็นชาวอิตาลีครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วอย่างเวลาก่อนการแข่งขันหรือว่าช่วงแข่งขันเนี่ยเราต้องมีการฝึกซ้อมยังไงบ้างอะคะ
เอ่อสำหรับร่างกายผมก็ต้องออกกำลังกายสองวันสองครั้งต่อวันนะครับ
สองครั้งต่อวันค่ะ
ใช่ครับเอ่อจะประมาณสี่ถึงห้าชั่วโมงทุก
ค่ะ
ค่ะ
วันครับ
อืมค่ะ
อืม
อันนี้
ก็คือต้องมีวินัยมาก
ต้องมีวินัยมาก
อืมครับผม
ใช่
ค่ะ
เราก็จะออกกำลังกายทุกอย่างเลยนะครับจะมีวิ่งว่ายน้ำ
ค่ะ
อืม
ปั่นจักรยาน
อือฮะ
อืม
ทุกอย่างครับ
ได้ยินว่ามีโยคะด้วยจริงไหมคะ
มีมีด้วยนะครับ
โอ้โห เห็นไหมคะผู้ชายยังเล่นโยคะเลยอือ
ใช่
มี
ฮะ
ครับ
สกีด้วยนะยิงปืนด้วยใช่
ใช่ โอ้โห
ครับผม
ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ซ้อซ้อมหนัก
อืม
มีปีนเขา
มากใช่ไหมคะ
ค่ะ
ด้วยค่ะ
ครับ
อืม
พี่เอคะอยู่กับน้องตลอดเนี่ยน้องเครียดบ้างไหมคะเพราะว่าการแข่งรถเนี่ยมันเป็นเรื่องของความเร็วความแรงเกี่ยวกับเหมือนเอาชีวิตเราเนี่ยไปอยู่ในความเสี่ยงน้องเครียดบ้างไหมคะ
จริง จริงๆน้องไม่ไม่ค่อยเครียดนะคะแต่เป็นลักษณะว่านิ่งและมีสมาธิมากกว่าเ
อืม
ค่ะ
ขาเป็นเด็กค่อนข้างแบบโฟกัสมากๆเวลาแบบเขาจะแข่งเขาจะนิ่งมาก
ค่ะ
ค่ะอืม
ค่ะ แล้วก็มีวินัยสูงมากอัน
อืม
ค่ะ
นี้ถือเป็นข้อเด่นของเขา
ค่ะ
แล้วอย่างนี้นี่นักแข่งในดวงใจของแซนดี้นี่คือใครอะคะ
ก็ต้องเป็นไมเคิลชูมัเกอร์ครับ
มาก็ <chuckles>
อ๋อชูมาเกอร์
ครับแน่นอนครับ
ใช่
เป็นแฟนคลับเขาตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
เพราะ
ตั้งแต่อายุสี่ขวบครับ
ค่ะ
อ๋อนี่เป็น inspiration เลยใช่ไหมที่ทำให้เราอยาก
ครับผม ใช่ครับเพราะว่าผม เริ่มแบบ
อืม
เริ่มดู F1 เริ่มขับรถโกคาร์ทช่วงนั้นนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เอ่อแล้วก็ ในทีวีผมจะเห็นไมเคิลชูมาเกอร์ชนะทุกสนามเลยผมก็อยาก
ทุกสนามเลย เป็นแบบนั้น
ตามเขาอ่ะใช่ครับ
ค่ะ
<laughs> ค่ะอ่า
อ่าอยากให้แซนดี้ฝากอะไรถึงน้องๆที่อยากจะ เห็นแซนดี้ที่เห็นแซนดี้เป็นไอดอลแล้วอยากจะมายืนจุดนี้บ้างค่ะ
ค่ะ
ผมก็ เชื่อว่าถ้าอยาก เก่งในอะไรก็ได้นะครับ
ค่ะ
อืม
ก็ต้องซ้อมให้เยอะที่สุด
ค่ะ
ถ้ามีโอกาสซ้อมก็
อืม
ต้องซ้อมนะครับเอ่อนี่เป็น
อืม อืม
สิ่งที่ผมเชื่อมา
ค่ะ
ทั้งชีวิตเลยครับ
ค่ะอืม
อืม ต้องมีวินัยและฝึก
ต้องมีวินัยแล้วก็ต้องฝึกฝนนะคะอยากเก่งแบบพี่แซนดี้ในทุกๆอาชีพทุกๆสาขาอะไรก็แล้วแต่นะคะต้องฝึกซ้อมให้ดีพี่ลูกหมีแล้วก็ What's up Spring แล้วก็พี่ปอก็ต้องขอขอบคุณน้องแซนดี้แล้วก็พี่เอ๋มากๆค่ะที่มาพูดคุยเรื่องของการแข่งรถในวันนี้นะคะขอบคุณมากๆ
ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ค่ะแล้วก็ขอ
มากๆค่
ครับ
ให้
ขอบคุณ
ะ
ขึ้น
มากครับ
ค่
ใช่เรา
ลำดับขึ้นไปเร็วๆแล้ว
ะ
เรา
ก็ได้แข่ง
ครับ
เชียร์อยู่ตลอด
เอฟ วัน
ครับผม
นะคะ
ค่ะ
อ่าค่ะ
อ่าแต่ว่าใครที่ขับรถบนท้องถนนนี่อย่าไปขับซิ่งนะคะ
ค่ะ อย่าขับซิ่งค่ะ
ขับในสนามเท่านั้น
เท่านั้น